อากาศ
ขอโทษขอโทษลูก
พี่ฟ้าเต้นท่าเต้น
เดี๋ยว
ท่านี้
ฟ้าครับเขากินเยอะ
อ่ะ
อย่าให้ลุกนะ
เฮ้ยลุกหน่อยนะ
That's my boy. That's my boy. Shit.
What are you talking about?
น่ารักสุดๆหมายถึงพี่ฟ้าใช่ไหม
Dude.
ถ้าเป็นเบอร์กูเขาจะรับแบบว่า
What you want? What you want to do? What you want to do? แม่แม่ Make it happen.
ไม่เขาเป็นแฟนคลับเรา
แม่แม่
อะไร
Make it happen.
เยอะนะ
อะไร happen เหรอ
Don't think too much นะ
ได้เดี๋ยวโทรเลย
แม่ผม
แล้วแบบเอ๊ะสาวๆนั่งข้างพี่ฟ้าอะไรเงี้ย
Let's make it happen, baby.
แต่ว่าวันนี้คนที่ไม่ใช่เมียไม่ใช่แฟนก็คือ
เป็นแฟนคลับเรา
หมุน
ไม่ใช่
เราก็เป็นเจ้าของร้านเป็นเพื่อนเจ้าของร้านนะ มา say hi เรานะ
ทำไมเจะเป็นไรอ่ะ
ดูหน้ามันด้วยดูหน้ามันด้วยดูหน้ามันด้วย What you want?
เอากล้องไว้ที่เขาอู้แรงมาก มีคนบอกว่าให้หนูเอากล้องไว้ที่พวกเขาเลย
ที่คนไหน คนไหน
ไม่ต้องหันไว้ที่หนูแบบว่าเอากล้องไว้ที่พวกเขาเลย
ตบเลย Oh my god.
เขาคนนั้น
Oh my god คนไหนแม่
ไม่โอเคนะ
เดี๋ยว ไม่โอเคนะ
It's not okay นะ บอกว่าให้เอาหนูหันกล้องไปแบบนี้ เว้ย
No, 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 that's not okay. That's not okay.
It's not okay นะ
No.
ปิดหน้า
ค่ะน้องพี่แพมค่ะ
ไม่เอาแล้วสวยแล้วอ้วนแล้วเหรอ
มึงลุกเลย
เอา
มาหมดหมดอีกแก้วหนึ่งไปละ
โอ้
เทเลยเทเลยให้หมดให้หมดอันนั้นอะ
อันนี้คือปกติ
เทหมดเลย
Yes.
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนี่ยจะได้ไปแหละไม่ไม่เอาเอาเอา
ตัวเอง
ฟ้าพอ
คนหนึ่งนู่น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 เดี๋ยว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 
ฟ้าพอแล้ว
ป้าจ๋า
พี่ว่านะ ถึงเวลากลับไปนอน
กินด้วยกันเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันเหรอ
ป้าจ๋า
เจ๊เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะป้า last last shit
อ่ะพี่ฟ้า
เอาหนึ่งสองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจ๋า Can I sit next to you ป้า
Go go go
Can I sit next to you?
ไข่แก้วเหรอ
No ขอนั่งได้ไหม
เขาบอกว่าขอมานั่งข้างพี่ฟ้าได้ไหม
Can I sit next to you?
ได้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  It's okay, it's okay but ไม่แต่ว่า
อิงฟ้าหล่อปะ
โอ้ยพี่ตรงก็ถามเขาจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว one picture ขอนั่งข้างน้องได้ไหม
ได้ได้ It's okay นะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
แม่มาเร็ว
อีดอกใช้คำว่าแม่ไม่ได้
ๆดอกเลยเหรอ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ลูก
อ่ะมึงหลบมาก่อนมึงหลบมา
อ่า
อ่ะฟ้าเอาหนึ่ง I love you.
Of course you gonna love me.
One, two and ขอบคุณ
นี่นะขอบคุณค่ะ
จริงว่าสองคนนี้ติดอยู่ในภาพด้วยเหรอ
ฮะอุ้ย
ติดอยู่ในภาพเหรอ
ติดดิ
ดูเหมือนเขาตั้งใจจะถ่ายกัน
You good?
คน
เมาแล้วชวน It's okay นะโดนชวนตีนะ
แล้วไม่รับ
เที่ยงจะได้ทันดูไหม จะไปแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะหมดแก้วนี้พี่ฟ้าจะไปแล้ว
หัวดุจ๋าหัวดุ
อิงฟ้า
พี่ตรงดูถูกหนูนะ
ใช่
It's not okay.
ไม่โอเค ตาสายกระตุกอยู่ได้เปล่า
ดูถูกหรือดูผิด ยังไงเราอะ
ไม่เขาดูถูกหนูเขาบอกหนูเมาแล้วไงพี่น้อยหน่า
หนึ่งสองเอ็นจ้า
แล้วน้องเมาไหม
พี่น้อยหน่าคือคนที่เป็นเอเจนซี่นะคะ
แพม ไปกับพี่เหรอ
ที่ทำให้เราได้ไปลองที่ซาคราเมนโต
ก็ตบกูดีว่า
นี่พี่น้อยหน่า say hi
น้องน่ารัก
หายหาย
พี่แอม
เป็นคนที่
พี่แอมนี่คือ my
อุ้ยแต่พี่น้อยหน่าเป็นคนที่เปิดโลกให้หนูมากๆ
แต่มอส
ไรวอต
เพราะว่าเรื่องหนึ่งที่หนูประทับใจก็คือ
แปดคนโทรมาหาผม
พี่น้อยหน่าบอกว่าพี่น้อยหน่ามีแฟนที่เป็นผู้หญิง แล้วพี่น้อยหน่าก็มีลูก
เสียงดังดิ
ทำไมมอส
แม่ง บ้า
She have a baby, but she have girlfriend.
ไปยัง หนึ่งสอง พร้อมยังเอา พร้อมยังเดี๋ยว
I am.
You
ดิ
can say
ตะกี้อิงฟ้าหลอกไม่เหรอ
พร้อมยังเอา หนึ่งสอง
sorry you baby.
What you want?
หนูชอบไหมบางคนแบบว่า การที่แบบมีแฟนเป็นผู้หญิงก็สามารถมีลูกได้
ไม่พี่มอสคือใคร
แล้วพี่น้อยหน่าเป็นคนที่แบบ
รุ่นพ่อกูเนี่ย ถ้ามอสมา
Honey, basically,
ทุกคน
อุ้ยไม่ได้มานานแล้ว
whatever you like
แสดงว่าหนูทำปีแรกใช่
agreement with,
โทร
ไหม
it is.
มาสี่คน
Whatever it is,
โน้ต
2016
it is, is.
เอ็ดดี้
ก็แกมา
กบ
That's it.
อีแอนดี้ด้วยทุกคนต้องมาผม
แปลว่าอะไร
2016พี่ป้ายประกวดที่
I mean ถ้าอยู่แบบ
เออ doesn't matter
เหมือน แบบ ถ้าอยู่แบบ
จริงๆที่ทำปีแรก
เอามอสมา
ไหวไหมเราไหว
เข้าใจ
ปีแรกเวกัสพี่ป้ายมา
ไหม
คือเข้าใจผม
เราเริ่มนั่งไหวเดี๋ยวค่อยแชร์กันพรุ่งนี้
อ๋อรู้แล้วเนี่ยรุ่นพ่อกูเลย
พี่ป้ายมาทำที่นี่ปีแรก
ค่อยแชร์พรุ่งนี้แล้วกันกูรู้แล้ววันนี้ดาจะพูดไม่รู้เรื่อง
เท่าไหร่
สุภาพรมาริซอนประกวดที่นี่ปีแรก
No, พี่ดูไหม
น้องบอกว่าอยากเจอพี่ฝ้ายบอกพี่ฝ้ายมาประกวดที่นี่ปี
รวมทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อน
แรก
พี่หนาน่ารักใช่น่ารัก
ไฟ คือใครก่อน
สุภาพรมาริซอนครับ
มากๆพี่ฟ้าจะบอกว่าพี่
อ๋อ I see, I see, I see.
ฟ้า
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2016
บอกเหมือนพี่หนาเหมือนพี่หนาเลยคือพี่ฟ้าอยากมีลูกแต่พี่ฟ้าไม่อยากท้อง
Yeah.
โอ้ยเหี้ย
วันหนึ่งถ้าสมมติเรามีแฟนวันหนึ่งถ้าเรามีแฟนไม่ว่าจะเป็น
ที่ทำปีแรก 2016
แต่ท้อง
เพศอะไรก็ตามโอเคอาจจะเป็นยกเว้นเพศชาย
แต่แฟน น้องแต่แฟนท้องไม่ได้ไง
เราอาจจะ ไม่ เราสามารถ
ไม่เขียนเนี่ยแหละ
นางมาเวกัส
ได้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 ใช่
ได้เหมือนที่พี่หนาทำไง
แต่คือประเด็นคือแบบแฟนท้องไม่ได้แต่พี่อ่ะไม่อะไรแต่
เนี่ยมึงจะให้กูพูดเลย
หมดภาระขนาดหน้ามา
แฟนท้องไม่ได้ แต่พี่คือแบบอ่ะถ้าแฟนท้องไม่ได้ก็คือต้องมาที่เราก็แค่นั้นเอง
อยู่ในกองอยู่อยู่ในกองอยู่
แต่หนูท้องไม่ได้หนูต้องให้แฟนท้องไงหนูไม่
มันมีอยู่
น่าจะพรุ่งนี้แหละ
เป็นคนที่ไม่สามารถ confident แบบ myself ได้ในเรื่องของการดูแลคนคนหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนดื่ม
ยังไงเดีย
ฮันนี้
แอลกอฮอล์
ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ
เราเป็นคนลุยๆอ่ะ
ถ้ามันจะได้มันก็คือได้ลูก
หัวพัน
ส่งให้เจก็ได้เดี๋ยวส่งให้เจ
No, no, honey.
จริงไม่ว่าโอ๊ยแตกแล้วมั้งโห
<laughs> ไม่แตกของยูอะแตกของยูก็แตกยูอะไร so
ชนขนาดเนี้ยแตกละ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
เจ๊เดี๋ยวสองคนนี้พี่
จะเป็นผู้หญิง จะเป็นมันก็ต้องเป็นผู้หญิงแหละเนาะ
ส่งลูก
ผู้หญิงก็มีไม่กี่อย่างก็คือเลสเบี้ยนกับทอมอ่ะสองอย่างเข้าใจปะ
เนี่ยเดี๋ยวส่งให้เจเนี่ย
เดี๋ยว ต้องคุยเรื่องเลสบงเลสช
ในกลุ่ม
น
เดี๋ยวนะ
LGBTQ ในกลุ่ม LGBTQ อ่ะ
พี่อะไม่มี agenda โอเคป่ะ
จริง ๆ ความรักมันไม่มีขอบเขต
ไม่ไม่ไม่พี่
ไม่มีครับ
ใครถามว่าพี่เป็นอะไรคือแบบ
มาส่งกับหมอได้ส่งกับหมอได้มา
พี่ชัดเจนมาก
ไม่แล้วสรุปพี่เป็นอะไรอ่ะ
ผมอยากชอบผมพี่ชัดเจน
พี่เป็นพี่น้อยหน่าไง
พี่ ครับ
โอเค พี่เป็นพี่น้อยหน่า
ครับผม ว่ามาเลยครับผม
จบไหม แต่แค่แบบ
ไม่แล้วพี่น้อยหน่าเป็นอะไร
อยู่นี่ครับ
ตอนนี้ลูกพี่เหรอ
พี่เป็นพี่น้อยหน่าที่แบบ
เดี๋ยว
อะไรก็ได้ที่พี่ไม่เอามาผู้ชาย
ตั้งแต่ที่หน้า หลานผม
ถ้าไม่เชื่อนะ
จบ
อ่ะ
เนี่ยผมกดถ่ายได้
It's okay นะ
ก็มันชัดเจนไป
เลยเนี่ย
โน่หลานผมบอกว่าเฮ้ยฮัลโหล
เออ ใครให้มันชัดเจนไปไม่ต้องชัดเจนว่าแบบ
เนี่ยผมกดถ่ายได้เนี่ยกล้องผม
แม่สวัสดีค่ะ
ผมเป็นแฟนพี่
ทำไมความรักมันต้องแบบ you ต้องเป็นอะไรยังไงหรอ ถ้า you รักใครสักคนแล้วเขาแบบ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แล้วถ้า you จะรักเขา you ก็รักเขาถูกไหมล่ะ
ฟ้า
ใช่
ใช่คือผมโอเค
จริงๆอะหนูก็ไม่ปิดกั้นนะ สมมติว่าหนูมีสมมตินะในอนาคตหนูมีความรักอะไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
โอเค
แต่ว่าโอเค
คือ
หนึ่งเรื่องที่เราถ้าสมมติว่าเราคบเพศชายอะอุปสรรคก็คือหนูว่าไม่อยากท้องเว้ย
ฮันนี้
I'm sorry.
No.
I'm sorry. I don't know.
อะไรแบบเนี้ยท้องหรือไม่ท้องอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าหนูตกลงกันแบบไหน
ใช่ใช่แต่
แต่ในความเป็นจริงถ้าหนูรักใครอ่ะ
ผมบอกว่า
หนูรักในความที่เป็นเขาเขารักเขาต้องรักที่เป็นหนู
You wanna say
แต่หนูว่าไม่พร้อมจริงๆ สมมติเนี่ยจริงๆพี่ฟ้าก็คบผู้ชายได้ ไม่แน่ในอนาคตหนูอาจจะมีแฟนเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ว่าแค่ว่าถ้าสมมติว่าแฟนหนูเป็นผู้ชายแล้วบอกว่าหนูI อยากมีลูกกับ you นะ แล้วหนูว่า คือเราอะไม่มีความมั่นใจที่จะตั้งท้องเองหนูไม่มีความมั่นใจเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบการที่เราได้ดูแลคนอื่นมากกว่าหมายถึงว่าถ้าสมมติเรามีแฟนเราอยากให้แฟนเราท้องมากกว่า
ตอนเนี้ยหนูแค่มีความรู้สึกว่าหนูอยากให้คนอื่นท้อง
I want to get to know her, but
แต่ ถ้าในความเป็นจริงอะ
shit.
แต่ณตอนนั้นนะที่หนูรู้สึกว่า
อ่ะอิงฟ้า
อ่ะฉันได้ฉันอยากมีลูก เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงอ่ะ
Yes.
หนูจะไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยลูก
I'm the biggest fan.
หนูปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
안녕하세요.
อันนี้หนูพูดถึงความสัมพันธ์ในอนาคตนะสมมติว่า
ใช่ ใช่
ในอนาคตก็คือโอเค ที่เราบอกว่าเราอะคบได้หนูคบได้ไม่จำกัดเพศคือผู้หญิงชาย
เออ ใช่
เลสเบี้ยนทอมได้หมดเลยแต่หมายถึงว่า
เอาจริง เอาจริงพี่อ่ะพี่แม่งไม่มีเพศนะเว้ยพี่แค่รู้สึกว่า
อ้าวไม่มีเพศแล้ว
แต่สิ่งเหนืออื่นใดอะต้องเขาต้องรักเรา
ใช่ใช่
Stop being abusive.
ไม่ได้รักไม่ใช่ปัญหา แต่ความเข้าใจคือปัญหาความเรียกประเด็นสูงๆอะไรเงี้ย
อันนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่แบบ
ครับพี่พี่ครับ
เนาะของกลุ่มคน
คนนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่เนี้ยพี่ฟ้าเอามาแชร์ให้กับคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ไหนอยู่ต่างประเทศอ่ะมุมมองของคนที่อยู่เขาเรียกว่ามุมมองคน LGBTQ ที่อยู่ต่างประเทศเรารู้สึกยังไง
ใช่ อะไรแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแบบความรู้สึกความเข้าใจกัน อยู่ไม่จำเป็นว่า you ต้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง แต่ you เข้าใจเขาว่าเขาต้องการอะไร เขารักแบบไหน
สิ่งเหนืออื่นใดคือเวลาคบกันหนึ่งต้องจริงใจ
ใช่
ต้องไม่ต้องจริงใจอ่ะ
เออเอาง่ายๆคืออยู่ไม่
ไม่ว่า ต้องเป็นไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามอะแต่มันต้องแบบจริงใจให้กัน
เข้าใจ เข้าใจง่ายๆเลยเข้าใจที่คือดีที่สุด
แม้ไม่ใช่แค่เธอที่มองเราก็มอง
ดีที่สุด
ทุกคนมองหมดครับ
อืม
คนนี้คือ
เนาะความรักก็คือความ
ใช่ใช่
you know him
เข้าใจ
แค่นั้นเลยลูกน้องจะมีผู้หญิงผู้ชายแต่ถ้าน้องเข้าใจกันเขาเข้าใจหนูแค่นั้นจบลูกเอ้ย
ชนครับ you know that guy ชนครับ
คอมเมนต์ค้างไปแล้วพี่น้อยหนา
ฟ้าครับ ชนครับ ชนเฮีย ไม่เกี่ยว
เพราะว่าวันเดือนหน้าจะเข้าสู่ Pride Month
ใช่เป็นพรายใช่ ไหม
Pride Month เราก็เลยอยากพูดในมุมมองของ กลุ่มคนที่เป็น
ไม่
LGBTQ แล้ววันนี้พี่ฟ้าได้เจอพี่น้อยหนาซึ่งพี่น้อยหนาคือคนที่หนูเพิ่งรู้ด้วยพี่น้อยหนาเพิ่งบอก
ขอวันโซฟี่เขา
เพิ่งจะมาบอกว่าแบบ
ไม่ใช่เดือนหน้าด้วยเดี๋ยวไปเจอกัน เออ
หนูก็ต้องไป
ก็เดือนหน้าไงวันที่ 4
เดือนนี้ ใช่ไหมเออ
ใช่แล้วพี่ฟ้าก็เพิ่งรู้ว่าพี่น้อยหน่าคือเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม LGBTQ
ชัดเจน
ก็อยากพี่หนามีลูกยังไงพี่หนาบอกว่าพี่หนามีลูกโดยการฉีด แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเอาแฟนพี่น้อยหนาคือผู้หญิง
อืม
แล้วพี่หนาแล้วเราก็เลยแบบเอ้า มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนใกล้ตัวเราคนรอบข้างเราอ่ะ เนี่ยเพิ่งได้เห็นตัวอย่างเคสที่ชัดเจนก็คือพี่น้อยหนานี่แหละ ใช่แล้ว you happy ไหม
I am
พี่แมนครับ
I am so happy whatever it is I'm happy with him
แย่ ครับกลับประเทศ ดิ I'm so sorry พี่แมน
แล้วประเด็นคือแบบ
กลับบ้านเถอะกลับเถอะ
พี่ไม่เคยคิดเลยว่าพี่แบบเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ happy ที่มีเขาพี่ที่มีแฟนพี่
โชว์ รูปลูกดิลูกโคตรลูกพี่หนาโคตรหล่อเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้
ปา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 
มันแพงมันแพง
ลูกพี่หนาโคตรหล่อเลย
<laughs> มันแพงมันแพงลูก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ได้ทำเพราะแบบ accidentally แต่คือแบบตั้งใจที่จะมีเขาไม่ใช่ว่าที่มีเขาเพราะเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงแต่คือแบบพี่ตั้งใจที่จะมีเขา พี่ plan แล้วว่า
มึงอย่าพูดอะไรเนี่ย
เขาคือส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่กับแฟนแค่นั้นเลย เออ
เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกลับโรงแรมแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย